สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้ำพุอีกแล้วนะคะ วันนี้น้ำพุจะพามาดูเจ้า Toyota Altis คันนี้นะคะ เครื่อง 1.8e คันนี้นะคะ ขายในราคาเพียง 279,000 บาท ผ่อนต่อเดือนอยู่แค่ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ มาดูรอบรถกันก่อนเลยดีกว่าว่ามีความพิเศษยังไงนะคะ คันนี้ด้านหน้านะคะ กระจังหน้าโฉบเฉี่ยว ไฟตัดหมอก ล้อแม็ก แล้วก็มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างนะคะ ชุดแต่งสเกิร์ตนะคะ คิ้วเป็นโครเมียมเลยนะคะ สีดำดุมากค่ะคันนี้นะคะ ด้านท้ายนะคะบอกเลยว่าก็ไม่แพ้กันนะคะ มาด้วยเซ็นเซอร์หลัง 2 จุดเพิ่มความปลอดภัยให้ลูกค้าอีกนะคะ เครื่อง 1.8 อัตราการเร่งนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ ดีที่สุดแน่นอนค่ะ ยังไงนะคะ ดูภายนอกแล้วยังไม่พอ ไปดูภายในกันดีกว่าว่าจะพิเศษยังไงนะคะ สำหรับภายในคันนี้นะคะ เปิดมาก็เห็นความหรูหราของตัวด้านในแล้วนะคะ two-tone นะคะ หน้าคอนโซลด้วยสีดำและสีเบจนะคะ ตกแต่งมาด้วยเบาะหนังทั้งคันนะคะ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัตินะคะ แอร์เป็นแอร์ออโต้แล้วนะคะ กระจกปรับพับไฟฟ้าคันนี้บอกเลยว่า ใครได้ไปจะต้องคุ้มค่าแน่นอนนะคะ แต่คันนี้ ใครที่มองหาอยู่พลาดแล้วนะคะ เพราะคันนี้ได้ปิดการขายแล้วค่ะ ไปดูโฉมหน้าผู้โชคดีกันดีกว่าค่ะ นี่นะคะคือโฉมหน้าผู้โชคดีของเรานะคะ ที่มารับรถ Toyota Altis คันนี้นะคะ คือน้องกวางและครอบครัวนะคะ สวัสดีค่ะน้องกวาง สวัสดีค่ะคุณพ่อ วันนี้มารับรถค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ตื่นเต้นค่ะ
ตื่นเต้นใช่ไหมคะ
ค่ะ
เป็นยังไงสภาพตัวรถเห็นวันนี้วันแรก
สวยค่ะ
สวยถูกใจ
สภาพดีมากค่ะ ถูกใจค่ะ
ค่ะแล้วถามคุณพ่อดีกว่าพ่อจากพ่อที่ประสบการณ์ดูรถมากกว่า 10 ปี ถามเลยดีกว่าว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้างค่ะ
ถูกใจครับดีมากครับ
สภาพค่ะคุณพ่อ
สภาพรถดีมากเยี่ยมครับ
เซลล์บริการเป็นไงพ่อ
เซลล์ดีครับ
บอกเลยว่าลูกค้าคันนี้นะคะ น้องอายุ 21 ปีนะคะ รายได้อยู่ที่ 12,000 บาท ซื้อคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำคันนี้ออกฟรีดาวน์จริงไหมคะ
จริงค่ะ
ค่ะยังไงต้องขอขอบคุณมากนะคะ ขอให้รถคันนี้นะคะ พาทำมาหากินเดินทางปลอดภัยทุกๆการเดินทางนะคะ ยังไงน้ำพุต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ผมบ๊ายบาย รถคันนี้สวยๆผมเป็นเจ้าของแล้วครับ
น้องภูต้องแสดงความยินดีกับน้องกวางและครอบครัวนะคะ ที่รับรถโตโยต้าอัลติสคันนี้ไปนะคะ บอกเลยว่าสวยถูกใจลูกค้าแน่นอนค่ะ แต่ลูกค้าท่านอื่นนะคะ ที่ชมคลิปนี้แล้ว อยากจะได้รถสวยๆแบบนี้นะคะ one2auto มีรถให้เลือกมากกว่า 200 คันไปเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ รถที่นี่เป็นรถบ้านแท้ 100%จัดไฟแนนซ์ง่าย ดอกเบี้ยถูกค่ะ ซื้อสดก็ไม่มี VAT นะคะ และจะบอกว่าลูกค้าสามารถติดตามผ่านทางช่องทาง www one2auto นะคะ Facebook YouTube TikTok นะคะ สะกดชื่อเดียวค่ะ ONE เลข2 AUTO นะคะ หรือสามารถโทรสอบถามรายละเอียดโดยตรงได้ที่เบอร์ 061-674-5885 one2auto เปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่ 9 โมงจนถึง 18 นาฬิกานะคะ ไม่มีวันหยุดนะคะ ใครอยากได้รถสวยๆ มาที่เราได้เลยนะคะ one2auto ซื้อรถมีคุณภาพ ขายรถมีคุณธรรมค่ะ สวัสดีค่ะ
หารถไม่ใช่เรื่องยากนะครับ แค่คลิก one2auto นะครับ ได้รถดีแน่นอนผมการันตีด้วยประสบการณ์ 20 ปีครับ